บนรถไฟที่กำลังมุ่งหน้าลงสู่ดินแดนตอนใต้สุดของประเทศ ผมกำลังนั่งมองทัศนียภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจในกลิ่นอายของวัฒนธรรมที่แตกต่าง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อาจไม่ใช่จุดหมายปลายทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวกระแสหลัก แต่สำหรับผม การพาตัวเองกลับมาที่นี่อีกครั้ง คือเครื่องยืนยันว่าสามจังหวัดชายแดนใต้นี้ คืออัญมณีแห่งปลายด้ามขวานที่แท้จริงครับ ทางรถไฟสายใต้ ถ้านับจากสถานีรถไฟธนบุรีถึงชายแดนไทยมาเลเซียที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส จะมีความยาวรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตรครับ เป็นทางรถไฟสายที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สามจังหวัดชายแดนใต้มีความพร้อมด้วยทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลายครับ ภูมิประเทศที่มีลักษณะเฉพาะทำให้ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ก็ก่อให้เกิดแหล่งทรัพยากรการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ รวมไปถึงการเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ก็ทำให้ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปครับ เราจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของ สาม จังหวัด ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ โดยเริ่มต้นจากที่นี่สถานีรถไฟตันหยงมัดจังหวัดนราธิวาสครับ ใครที่จะเดินทางมาที่จังหวัดนราธิวาสด้วยรถไฟก็ต้องมาลงที่สถานีตันหยงมัดนี้ก่อน ก่อนที่จะต่อรถเข้าไปในตัวอำเภอเมืองอีกทีหนึ่งครับ ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์แต่ที่ใดมีชาวพุทธที่นั่นต้องมีวัดครับคุณผู้ชมไม่เว้นแม้แต่สามจังหวัดสุดปลายภาคใต้แม้จะเป็นดินแดนที่ศาสนาอิสลามยังรากลึกยังแข็งแรงมาหลายร้อยปีนะครับแต่ที่จังหวัดนราธิวาสก็ยังมีวัดพุทธแทรกตัวอยู่อย่างมั่นคงอย่างเช่นที่นี่ครับวัดเขากงตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทักษิณมิ่งมงคลศูนย์รวมศรัทธาของชาวพุทธณชายแดนใต้ พระพุทธรูปทักษิณมิ่งมงคลประดิษฐานในปางปฐมเทศนาขัดสมาธิเพชรอยู่บนยอดเขา มีพุทธลักษณะตามแบบศิลปะสกุลช่างอินเดียตอนใต้ องค์พระเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กประดับด้วยโมเสกสีทองถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปกลางแจ้งที่งดงามและใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ส่วนที่เนินเขาลูกถัดไปคือเจดีย์สิริมหามายาทรงระฆังเหนือซุ้มประตูทั้งสี่ทิศมีเจดีย์รายประดับอยู่ภายในประดิษฐานพระพรหม บนยอดสุดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ พระอุโบสถนั้นตั้งอยู่บนเนินเขาอุโบสถหลังนี้มีผนังด้านนอกประดับด้วยกระเบื้องดินเผาแกะสลักทั้งสี่ด้าน ศาลเจ้าโก้เล้งจีตั้งอยู่ตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสสันนิษฐานกันว่าเป็นศาลเจ้าแห่งแรกของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนในตัวเมืองนราธิวาสนะครับในบริเวณศาลเจ้ามีประติมากรรมพระพิฆเนศปางประธานพรซึ่งได้ชื่อว่าเป็นองค์พระพิฆเนศกลางแจ้งองค์ใหญ่ที่งดงามที่สุดของภาคใต้เลยทีเดียว พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะความเมตตาและความสำเร็จสร้างขึ้นจากความเลื่อมใสศรัทธาของชาวนราธิวาสโดยมีลักษณะเป็นเทวรูปประทับนั่งในท่าลลิตาสนะ สายน้ำบางนราที่ไหลเลาะมาจากผืนป่าจนถึงใจกลางเมืองจากอดีตชุมชนประมงเล็กๆขยับขยายกลายเป็นบางนราและเมืองนราธิวาส การเติบโตไปอย่างช้าๆทำให้นราธิวาสยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมไว้ได้ไม่เสื่อมคลายเลยแหละครับ อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสดินแดนอันสวยงามและอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติรายล้อมด้วยเทือกเขาเขียวขจีที่ปกคลุมด้วยป่าไม้อันหนาแน่นของพื้นป่าบาลาฮาลา ทำให้มีสภาพอากาศที่บริสุทธิ์เย็นสบายตลอดทั้งปี จุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านน้ำใสตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสนับเป็นจุดแลนด์มาร์คที่เป็นที่สวยงามและเป็นที่นิยมไม่แพ้ที่อื่นเลยทีเดียวครับ ในช่วงเช้าของที่นี่จะมีทะเลหมอกที่หนาปกคลุมไปทั่วบริเวณ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสธรรมชาติและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ถัดลงไปทางทิศใต้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ชายแดนไทยมาเลเซีย เป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุภูเขาทอง ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธ เป็นวัดที่สร้างอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและภูเขา บริเวณวัดกว้างขวาง ห้อมล้อมด้วยภูเขา มีการจัดทำระเบียงชมวิว และที่นี่ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆอีกด้วยครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่เบตงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม อำเภอเบตงเป็นอำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ติดกับชายแดนประเทศมาเลเซียครับ อุ้ย พี่ตูน เมืองเบตงตั้งอยู่ในหุบเขา มีลักษณะเหมือนแอ่งกระทะที่โอบล้อมด้วยขุนเขาน้อยใหญ่ ทำให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ความโดดเด่นของอำเภอเบตง คือเมืองที่มีธรรมชาติอันงดงามโอบล้อม วัฒนธรรมที่ผสมผสานและชาติพันธุ์ที่หลากหลาย เช้านี้ที่เบตง อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมทุกคน มาพร้อมกับ อาหารติ่มซำ และก็บรรยากาศของผู้คนที่ รู้สึกว่าครึกครื้น แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ ในที่อื่นจังหวัดอื่นหรือว่าอำเภออื่นในทริปนี้ทั้งหมดนะครับ ผมรู้สึกเบตงเนี่ยน่าจะคึกคักเกือบที่สุดแล้ว รวมไปถึงวัฒนธรรมก็หลากหลายที่สุดด้วยนะครับ อาหารนี่แน่นอนเห็นติ่มซำเห็นอะไรอย่างนี้ วันนี้เรามาใน วัฒนธรรมจีนนะครับ ศิลปะร่วมสมัยบนกำแพงในเมืองเบตง สะท้อนภาพวิถีชีวิต ความรู้สึกนึกคิดของผู้คนในเมือง เป็นภาพของความรัก ความเป็นพี่น้อง มิตรภาพ เสรีภาพ และสันติภาพครับ
ที่เบตงเนี่ยนะครับในกิจกรรมของเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยก็เป็นการรวมตัวกันยกตัวอย่างในเรื่องของการทำ street art มีการชักชวนนักวาดภาพมาทำ street art เนี่ยก็จะมีนักกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นตากล้อง ช่างภาพนะครับรวมถึงไกด์พิธีกรเขาจะมาร่วมมือกันทำตามแต่ละหน้าที่เพื่อโปรโมทเมืองเป็น street art ที่มีเรื่องราวของความเป็นเบตง มีเรื่องราวของรสชาติเบตงที่ผ่านอาหารผ่านภาพถ่ายเป็น street art สามมิตินักท่องเที่ยวชอบมากเข้าไปเล่นกับภาพถ่ายรูปแล้วเหมือนมีมิติเหมือนกับได้ไปทำสิ่งนั้น มีภาพของ ปุโระลือแม่ เป็นภาพของอาหารของพี่น้องไทยมุสลิม เป็นข้าวเหนียวข้าวหลามว่องยาวๆจะได้กินตอนเทศกาลของพี่น้องมุสลิมที่มีการฉลองในเทศกาลสำคัญสำคัญ มีภาพของการตำกาแฟโกปี้โบราณของเบตงอร่อยมากเป็นกาแฟของชาวบ้านมาบดมาคั่วมาตำตำมือตำมือนะครับมีภาพเหล่านั้น มีภาพของขนมเปี๊ยะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนมีภาพของขนมมงคล หลากหลายและก็มีภาพของประเพณีกินเจ นะครับแล้วก็มีภาพของอาหารเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวขาวหรือจี้จ่งฝันนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวขาวที่ใครมาเบตงต้องกินอีกอันหนึ่งนะครับเป็นภาพที่สำคัญอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวที่มาเบตงแล้วต้องกินปลานิลที่เลี้ยงในสายน้ำไหลตัวใหญ่วาดภาพใหญ่มากสวยงามนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกันมากไปถ่ายรูปกันมากนี่คือเรื่องราวของ street art ที่เกิดขึ้นในเบตง
บ่อน้ำร้อนเบตงเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นบ่อน้ำร้อนที่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมาย โดยอุณหภูมิของน้ำนั้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียส ในบริเวณที่น้ำเดือดนี้สามารถต้มไข่ไก่ได้จนสุกภายในเวลา เจ็ด นาทีเท่านั้นครับ เชื่อกันว่ากรดกำมะถันในบ่อน้ำพุร้อนนั้นมีสรรพคุณมากมาย และช่วยให้ผ่อนคลาย บ่อน้ำร้อนของเบตงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดยะลา โดยมีการสร้างสระน้ำขนาดใหญ่สำหรับกักน้ำพุร้อน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ใช้อาบน้ำหรือแช่เท้าครับ แต่ละโซนของพื้นที่ออกแบบได้อย่างมาตรฐาน ถูกสุขลักษณะ ตลอดจนมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายอย่างครบครัน กลุ่มจีนคอมมิวนิสต์มาลายาที่ภายหลังได้มอบตัวกับทางการไทย ปัจจุบันพวกเขาตั้งรกรากและสร้างครอบครัวอยู่ที่อำเภอเบตงนี้นี่เองครับ นับเป็นหนึ่งในสีสันของดอกไม้แห่งเบตงครับ ที่หมู่บ้านปิยมิตรหนึ่ง ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา คือที่ตั้งของอุโมงค์ลับแห่งหนึ่ง ทุกวันนี้ได้รับการตั้งชื่อว่าอุโมงค์ปิยมิตร ทว่าย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน ที่นี่คือฐานปฏิบัติการต่อสู้ทางการเมืองของขบวนการจีนคอมมิวนิสต์มาลายา หรือจคม และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงทางขึ้นที่เป็นทางขึ้นของปากถ้ำอุโมงค์ปิยมิตรแล้วนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงที่ตอนช่วงของยุคของคุณพ่อคุณแม่
ครับ ใช่ครับใช่ อืม
ทั้งสองท่านคือเป็น สมาชิกในกลุ่ม
ใช่ๆใช่
จีนคอมมิวนิสต์แล้วก็อาศัยอยู่ในนี้ใช้ถ้ำนี้เป็นฐานทัพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นท่าที่ว่าเขาขยายลงมา นะครับแล้วก็มาสร้างมาสร้างอุโมงค์ไว้นะครับเพื่อเป็นการหลบภัยทางอากาศเขาส่วนหนึ่งแล้วก็สะสมเสบียงอาหารส่วนหนึ่งอุโมงค์ตัวนี้มันมีความยาวหนึ่งกิโลภูเขาทั้งลูกนะฮะเขามีเจาะเส้นทางเข้าออกไว้เก้าเส้นทางซึ่งเขาสามารถว่าเวลามีศัตรูเข้ามาหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเข้ามาอยากปะทะไหมถ้าไม่อยากปะทะเขาเข้าไปมุดเข้าไปเขาก็หายไปเลยออกไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ ก็จะรู้ทางหนีทีไล่เพราะเป็นเหมือนเป็นเป็นถิ่นที่เราคุ้นเคยคุ้นชินอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามแห่งหนึ่ง นั่นก็คือจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวง หรือ Skywalk ไอเยเวง ตั้งอยู่ที่ตำบลไอเยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับ เป็นจุดชมวิวที่ยื่นยาวออกไป มองเห็นม่านหมอกกว้างสุดสายตา ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุด unseen ที่มองเห็นทะเลหมอกหนาท่ามกลางภูเขาเขียวขจี และไอเย็นที่มีอยู่รอบตัว จากความสวยงามที่ซ่อนอยู่มานาน นับวันจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงก็ยิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้น ถึงเสียงบอกต่อเรื่องความงามและธรรมชาติที่สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ สะพานโต๊ะกูแชร์เป็นสะพานข้ามเขื่อนบางลาง หรือทะเลสาบป่าฮาลาบาลา เชื่อมต่อเส้นทางจากอำเภอเมืองยะลาไปยังอำเภอเบตง ตั้งอยู่บริเวณตำบลแม่หวาด อำเภอทานโต จังหวัดยะลาครับ จากบริเวณสะพานจะมองเห็นวิวสวยธรรมชาติอันงดงาม นั่นก็คือเวิ้งน้ำขนาดใหญ่ที่ถูกขนาบข้างด้วยความเขียวชอุ่มและอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดิบชื้น ที่นี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องแวะเพื่อชมทิวทัศน์ ยืนรับบรรยากาศชิลๆอันสวยงามซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนมากจะไม่พลาดที่จะจอดรถเพื่อถ่ายรูปกับวิวสวยๆนี้กันครับ จากเทือกเขาสันกาลาคีรีอันลึกลับยิ่งใหญ่ ผ่านป่าดิบชื้นรกทึบ ถึงป่าพรุอันอุดมสมบูรณ์ สลับกับหาดทรายสีขาวนวล สู่มหานทีสีคราม ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศของพื้นที่ สาม จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ก่อให้เกิดทรัพยากรทางธรรมชาติอันแสนมหัศจรรย์ เสียงอาซานเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยขับบรรยากาศความเป็นเมืองวัฒนธรรมของปัตตานีให้เด่นชัดยิ่งขึ้น มัสยิดกลาง ยืนตระหง่านโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองปัตตานี ตัวอาคารสีส้มและยอดโดมสูงสง่างาม สมเป็นความภาคภูมิใจของชาวมุสลิมไทยทุกคน จนได้สมญานามว่าทัชมาฮาลแห่งประเทศไทยครับ ด้วยศิลปะการออกแบบที่มีการผสมผสานของศิลปะหลายชาติ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย อาหรับ และมาลายู โดยมีการตกแต่งทั้งภายในและภายนอกอย่างวิจิตรงดงาม ตั้งแต่ยุคสมัยแห่งการค้าสำเภา ชาวจีนฮกเกี้ยนเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในปัตตานี และนำความเชื่อเรื่องเทพเจ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วย จนเกิดเป็นที่นี่ ศาลเจ้าเล่งจูเก่ง หรือที่รู้จักกันดีว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองปัตตานีครับ
ศาลเจ้าลิ่งจูเกียงเนี่ยเป็นภาษาฮกเกี้ยนนะครับ ถ้าว่าพูดเป็นภาษาจีนกลางเขาว่าหลิงฉือกง หลิงฉือเนี่ยหมายความว่าศักดิ์สิทธิ์เมตตากงนี่ก็คือศาลเจ้าศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์และเมตตา คนจีนในปัตตานีนี้มาหลายชั่วคนแล้วก็ที่อยู่อยู่ในปัตตานีเรา อยู่กันมาตั้งห้าหกชั่วคนตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง หรือว่าราชวงศ์มินจู แต่ศาลเจ้าของเราเนี่ยตามประวัติแล้วเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวมาอยู่ที่ปัตตานีเนี่ยมาจากสมัยราชวงศ์หมิง ในราว สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบ ปีได้แล้ว ก็ตอนตรงกับสมัย กรุงศรีอยุธยาต้นๆนะครับ
ไม่ไกลจากศาลเจ้าแม่ ที่บ้านต้นตระกูลคณานุรักษ์ที่เรียกขานกันว่าบ้านกงสี เป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดบนถนนอาเนาะรู ยังพยายามรักษาให้คงสภาพเดิมเมื่อเริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่สามครับ ถนนอาเนาะรู ถนนปัตตานีภิรมย์ และถนนฤดีนะครับ เรียงรายไปด้วยอาคารบ้านเรือนที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทั้งสถาปัตยกรรมแบบจีน แบบตะวันตก และแบบมาลายูครับ สะท้อนให้เห็นถึงอารยธรรมอันรุ่งโรจน์ของปัตตานีในอดีตครับ และในปัจจุบันทั้งคนในท้องถิ่นรวมไปถึงหน่วยงานราชการ ก็ได้ร่วมมือกันเพื่อฟื้นฟูบ้านเมืองของปัตตานีให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับ โดยใช้ถนนสามสาย ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจทั้งเก่าใหม่ของปัตตานีเป็นจุดเริ่มต้นและเชื่อมโยงครับ ถนนทั้งสามสายนี้เรียกรวมกันว่าอารมณ์ดี เป็นถนนสายวัฒนธรรมร่วมสมัยแต่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมดั้งเดิมครับ หนึ่งในจุดชมวิวสวยๆของปัตตานีต้องยกให้ที่นี่เลยครับ Skywalk ปัตตานี ที่ตั้งอยู่ภายใต้สวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สร้างจากโครงเหล็กขนาดใหญ่สูงถึง สิบสอง เมตร ทางเดินจะเป็นตาข่ายเหล็กสามารถมองทะลุไปจนถึงพื้นดินได้ และมีจุดนั่งพักให้ชมวิวมากกว่า ห้า จุดด้วยกันครับ สะพานไม้บานา สะพานไม้ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สร้างสะพานไม้ทอดยาวลงไปสู่อ่าวปัตตานี ซึ่งสามารถไปเดินเล่น ชมบรรยากาศท้องทะเลและป่าชายเลน พร้อมกับมีศาลาสำหรับนั่งเล่นอีกด้วยครับ แหลมตาชีหรือแหลมโพ เป็นบริเวณของสันทรายที่ยื่นออกไปในทะเล แบบจะงอยทำให้เกิดเป็นอ่าวปัตตานี ด้านในของแหลมมีความยาวถึง สิบหก กิโลเมตรด้วยกัน โดยความพิเศษของที่นี่ คือบริเวณตรงปลายแหลมนั้นจะงอกเพิ่มขึ้นทุกปี ปีละ ยี่สิบถึงสี่สิบ เมตรได้ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าไปเที่ยวทุกปี แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองครับ วัดช้างให้หรือชื่อเต็มๆ คือวัดราชบูรณาราม เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาแล้วกว่า สามร้อย ปี ภายในวัดจะประดิษฐานรูปหล่อขององค์หลวงปู่ทวด และมีอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่ที่เราสามารถพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วยครับ อือหือ ร้อน อืมมีความแบบเหมือนสเต๊ะสเต๊ะ วิถีชีวิตที่หลอมรวมกันของคนหลายเชื้อชาติ สร้างสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับ การบริหารจัดการทรัพยากรท้องถิ่นเพื่อการท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ สร้างความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม และช่วยพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับ คำว่าคนมาลายูไม่ได้จำกัดเพียงแค่คนพื้นถิ่นที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงคนที่มีรากเติบโตมาบนแผ่นดินคาบสมุทรมาลายู มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมร่วมกันด้วยครับ
มาลายูยังมีคนที่นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาคริสต์เนี่ยกระจายกันอยู่โดยทั่วไป
ในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยก็จะมีชนเผ่าเรียกว่าอัสลีเขาจะเรียกตัวเองว่าอัสลีเขาจะไม่ให้เรียกว่าซาไกเป็นคนอัสลีเป็นคนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในผืนป่าแห่งนี้
ทุกคนคือมาลายูที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมเหนือดินแดนนี้ร่วมกัน และถักทอสายใยแห่งประวัติศาสตร์ร่วมกันมานานนับพันพันปี ตอนนี้ผมคงตอบได้แล้วละครับ ว่ามันคือความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน เคารพในความเชื่อในพื้นที่ทางวัฒนธรรม และเคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกัน